สวัสดีครับทีนี้ก็มาถึงคิวของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ในช่วงเวลาของยามเช้าก่อนนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลา 6 โมงเช้าถึง 7 โมง 29 นาทีนะครับ ผู้เกิดมาในช่วงเวลานี้ชีวิต โดยรวมนะครับ มักจะพบความโศกเศร้าต้องละหกละเหิน เดินทางจากที่อยู่ ได้รับความลำบากเมื่ออายุยังน้อย พอมีอายุมากขึ้น ก็จะเก่งกล้าหาความรู้ใส่ตน จนมีคนยกย่องให้ความนับหน้าถือตาเหนือกว่าคนทั้งปวงได้ จะมีสมบัติบริบูรณ์ยิ่งนัก เมื่อน้อยพี่น้อง ห่างเหินมักไม่ค่อยเอ็นดูรักใคร่เท่าใดนัก แต่พอเติบใหญ่กลับมาให้ปกครองเหนือเขาเหล่านั้น เป็นใหญ่เหนือกว่าคนทั้งปวง มีคนนับหน้าถือตามากมายและจะมีการเงินทรัพย์สินได้ด้วยความสามารถตนเองตั้งตัวได้เมื่ออายุยังน้อยนะครับ พระประจำวันก็คือปางห้ามญาติ มีไว้เพื่อกราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแต่ตนเองนะครับ นี่ก็คือคนวันจันทร์ในช่วงเช้าก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลา 7:30 น.ถึง 8:59 น.ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้เมื่อน้อยไม่ดีมักมีแต่ความอาภัพอับจน จนอับด้วยหมู่ญาติพี่น้องไร้คนรักใคร่ใยดี แถมยังเอาไปทิ้งให้พ้นหูพ้นตาเสียด้วยซ้ำ แต่ยังดีที่ยังมีคนเฒ่าคนแก่ มักจะเอาไปเลี้ยงดูให้อยู่เย็นเป็นสุข เกิดมาอาจมีโรคพันคอหรือมิฉะนั้นก็จะมีแผลข้างด้านซ้ายของร่างกาย ทำให้พ่อแม่เลี้ยงได้ยากอาจถึงตาย ต้องให้ผู้อื่นนำไปเลี้ยงพอเติบใหญ่จึงจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่อาจจะมีศัตรูมากจงระวังให้ดีแม้ทรัพย์สินเงินทองมีมากล้นเหลือ หากผิดพลาดเพียงนิดเดียวก็ถึงกับย่อยยับอับจนลงได้เสียด้วยซ้ำนี่คือต้องควรพิจารณาให้ดีนะครับในการใช้ชีวิต ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันจันทร์ช่วงเวลา 9 โมงตรงถึง 10:29 น.หรือเรียกว่า 4:30 นนั่นแหละนะครับ ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ ดียิ่งกว่าเผ่าพงศ์ตระกูลทั้งหลาย เพราะธาตุดินเดิมเป็นเทวดา เขาให้ลงมาเกิด มีทรัพย์เลิศเลอมากยิ่งนัก พ่อแม่จะได้เป็นที่พึ่ง สุขสบายพ้นจากความทุกข์ยากต่างๆนานา ญาติมิตรพี่น้องมากมายหลายคนได้พึ่งพาอาศัยตน มีผู้รักใคร่ขอเอาไปเลี้ยง ชุบเลี้ยงอุปถัมภ์ให้เจริญขึ้นด้วยทุกสถานะ ในด้านของชีวิตความเป็นอยู่ก็ดียิ่งนัก นี่คือช่วงเวลาของคนที่เกิดในช่วง 9 โมงเช้าถึงประมาณ 4 โมงครึ่งนั่นแหละนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 11 นาฬิกา 59 นาทีผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ เรียกว่าแสนจะทุกข์เพราะความอาภัพอับจนตั้งแต่เยาว์วัย ชะตาชีวิตมักมาโดนกลั่นแกล้งมีสิ่งที่คอยเบียดเบียน อาจมักจะทำให้ถึงตายเสียตั้งแต่ยังเด็กยังทารกอยู่ด้วยซ้ำ หรือให้ถูกไฟไหม้หมกไหม้หรือยาเบื่อ มุ่งหมายร้ายให้เกิดแก่ตน ต้องโยกย้ายเปลี่ยนที่อยู่ จึงจะเป็นมงคลกับตัว เพราะมีคนคิดขอเอาไปเลี้ยง เพียงเพื่อมีอายุแค่7 ขวบจึงเจริญอวบอันด้วยผิวพรรณมีสง่า แล้วจึงย้อนกลับมาเคหสถานที่พำนักพักพิงดียิ่ง เพราะสมบัติของคนเลี้ยงต้องตกแก่ตนเมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาจึงจะดีนั่นเองนะครับ อันนี้คือสำหรับผู้ที่เกิดในช่วงวันจันทร์ 4 โมงครึ่งถึงเที่ยงนั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นคนเกิดวันจันทร์ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 29 นาทีเรียกว่าประมาณเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ ผู้ที่เกิดมาในช่วงยามเวลานี้ส่วนมากมักจะตายเสียแต่เมื่ออายุยังน้อย เพราะมีโรคภัยเบียดเบียน มักจะอาภัพและเลี้ยงยาก แต่ว่าเป็นคนอดทนทรหดยิ่งนัก แสนจะอดทน ข้าวปลาอาหารทรัพย์สิน ก็แสนจะหาได้ยากนัก มักเชื่อใจตนเองเป็นใหญ่ คิดการใดๆ ล้วนแต่ตนเองเป็นที่พึ่งแห่งตนเป็นสำคัญ แต่เป็นผู้ที่มีคารมคมคายปากหวานช่างเจรจา เพราะมีปัญญาเฉลียวฉลาด จึงสามารถรอบรู้เรียนวิทยาการต่างๆได้อย่างชำนิชำนาญ และสามารถตั้งหลักฐานด้วยความสามารถของตนเองนั่นแหละ นี่คือผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ ต่อไปจะเป็นช่วงเวลาวันจันทร์ คู่ที่เกิดในช่วงเวลา 13:30 น.ถึง 14:59 น.ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้มักจะโศกเศร้าส่งผลแก่ตน เกิดโรครักคนก่อให้ตายตั้งแต่อายุอย่างน้อย แถมพี่น้องยังพลอยไม่เข้าใจ พ่อแม่เองก็เลี้ยงได้ยาก ชะตาแข็งยิ่งนัก มีความสำคัญในตนเองเป็นที่สุดเรียกว่ามั่นใจในตนเอง จะเป็นผู้ที่มีวิทยาการเป็นจุดที่ตนสนใจไม่ยอมละทิ้ง แม้ว่าจะถูกขัดคอขัดขวาง แต่ใจก็ไม่ยอม พร้อมที่จะสู้เป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียน จึงมีวิชาเหมือนเป็นครูแก่ผู้อื่นเขา และสามารถตั้งหลักฐานฐานะของตนได้ด้วยความสามารถตนเองนั่นแหละ นี่คือผู้ที่เกิดในช่วงวันจันทร์นะครับ เวลา บ่ายโมงครึ่ง จนถึง บ่ายสาม ต่อไปจะเป็นผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลา 15:00 น.ถึง 16:29 น.ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ชะตาก็แข็งยิ่งนัก อยู่กับพ่อกับแม่ของตนไม่ค่อยได้ เพราะเป็นคนไม่ยอมคน แถมยังคิดค้นหาทางสร้างตัวเอง ต้องให้ผู้อื่นเลี้ยงจึงจะได้ดี มีศักดิ์ศรีมีทรัพย์สินเงินทอง จะได้มาจากคนเลี้ยง แต่ตนเองมากด้วยความกตัญญู เสียแต่ว่าปากไม่ค่อยดีเท่านั้น ที่ไม่ค่อยยอมคนง่ายๆ ยามอับจนคนมักเมิน เบือนหน้าหนี แต่พอได้ดีก็มีคนเข้ามาหา ก็มักจะลืมเรื่องหลังทำคุณคนไม่ขึ้น นี่คือคนที่เกิดในช่วงเวลาวันจันทร์ ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเวลา 16:30 น.ถึง 17:59 น.เรียกว่าเป็นยามสุดท้ายของช่วงยามกลางวันนะครับ ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้กล่าวกันว่า แม่มักจะพลัดพรากจากตนเองเมื่อตั้งแต่อายุยังน้อย จึงเป็นลูกกำพร้า เมื่อเกิดมามักมีรกพันคอ หรือมิฉะนั้นต้องตายตั้งแต่อายุยังเยาว์ พี่น้องพงเผ่าพันธุ์ที่มีอายุสูงกว่า จะพากันเอาไปเลี้ยง แล้วก็จะได้ทรัพย์สินมรดกจากท่าน พี่น้องจะได้เป็นที่พึ่งพาอาศัย ศัตรูก็มากมายเหลือหลาย แต่ก็ทำอะไรตนไม่ได้เลย อันนี้คือผู้ที่เกิดในช่วง วันจันทร์ตอนกลางวันยามสุดท้ายนะครับ 16:30 ถึง 17:59 น.ที่เหลือก็จะเป็นช่วงเวลาวันจันทร์กลางคืนนะครับ ถ้าคลิปนี้ยังเป็นคลิปที่สนใจมีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ตามสะดวกนะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ